บางครั้งบางเวลา สิ่งที่เราทำไปดูมันไร้ค่า แต่คิดให้ดีๆ เออ ก็ไร้ค่าจริงนั่นแหละ เสียเวล่ำเวลา ขวนขวาย เสียเวล่ำเวลาเดินทาง เสียเวล่ำเวลา ตะเกียกตะกาย เสียเวล่ำเวลาฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค สุดท้าย ก็แพ้อุปสรรค แฮะ ที่ได้มาคือประสบการณ์ ที่ได้มาคือคำว่าล้มเหลว ที่ได้มาคือคำว่าไม่สำเร็จ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือได้รู้ปัญหาว่าเกิดจากอะไร เมื่อรู้ปัญหาแล้ว ทุกคนควรแก้ปัญหาเพื่อผ่านอุปสรรคชีวิตไปให้ได้ ทุกคนมีสิทธิ์ท้อ ทุกคนมีสิทธิ์ถอย แต่ทุกคนต้องสู้ต่อ เพราะ ของเรานี่มีแต่บอกให้สู้ สู้สู้สู้ สู้จนวันตาย สู้อย่างเดียว ท้อได้แต่ไม่ถอย เพราะของเรารายการ คนสู้ชีวิต จะไม่สู้ได้อย่างไงล่ะพี่น้องเอ๋ย ขอให้ทุกชีวิตสู้ต่อไป ปัญหาอุปสรรค ถ้าคิดยังไงถือว่ามันเป็นกรรม เป็นกรรมที่เราจะยังไม่ได้ เป็นกรรมที่เรายังไม่สำเร็จ เป็นกรรม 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 กรรม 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 ถ้าคิดอย่างนี้ได้เราก็จะสบายใจ สู้กันต่อไปนะพี่น้องเอ้ย สู้กันไป